ในที่สุดเราต้องถึงตัวบอสที่มีนามว่าทอม ทอมมี่หนึ่งบอสได้แล้วนะครับผม โอเคเราจะมาจัดการฆ่า Talking Tom the Killer นะครับผมเจ้าบ้าเนี่ยมันน่าจะฆ่าเบนหนึ่งเคสแน่นอนนะครับผมซัวซัวนะครับผม แล้วผมต้องตกกับใบว่า มันต้องตายไปห้าสิบนี้ได้ แล้วมันน่าจะฆ่า เบนหนึ่งเคสเพื่อของ IShowSpeed แน่นอนครับผมพวกผมคือตัวตะบิโตผมใส่ละโคตรเก่งนะครับผม พอรู้มันน่าจะฆ่าทอมมี่ รู้เปล่าว่ามันน่าจะฆ่า เป็นหนึ่งเคสแน่นอน เป็นซัวซัวนะครับผมว่าสายตาผม และความสลาดของผม น่าจะได้อยู่ในพาทรงตัง อยู่ในหัวผม นะครับ ก็เพราะว่าผมคือตัวตะบิโตเนี่ย คิดงูดิ มึงฆ่าเป็นหนึ่งเค้กหรือเปล่าเจ้าทองกินทอมหนึ่งเคียวเออร์ ใช่หรือเปล่า ไม่ใส่รถอย่ามาทำตัวงอกู กูว่าถามมึงหมดแล้วเข้าใจไหม ฮะ กูว่าถามมึงหมดแล้ว เออหลักฐานกูไม่ได้ฆ่าเบนนี่ แล้วใครฆ่าเบนต่อมา กูไม่ได้ฆ่า มึงฆ่า โอ้ โอ้ย อ่าอ่า เราต้องฆ่าเจ้า Talking Tom Killer ได้ครับผมมันเหมือนกับจะท่องอาสถามมันอยู่นะครับผม แล้วผมจะได้พางที่สลาของผมแล้วก็อาการอาสายะของผมนะครับผม เข้าไปนะครับผมเจ้าตัวนี้น่าจะคือ Talking Tom Killer แน่นอน ผมต้องไม่ได้ฆ่าเบนนี่ แล้วใช่ใช่ใช่ แล้วจะเบโตไม่นะทั้งให้มุดเบด ทั้งให้โซสบีงงไห้แล้วต้องไม่อยู่เศร้าขนาดนั้นล่ะ สดใสมังอาทบยางในเอนเจล่า เป็นฆาตกรเหมือนกับมันแน่นอนเป็นโซซัว แน่นอน เลย จะปาดีนะจะเป็นฆาตกร ผมต้องไม่ได้เป็นฆาตกรนี่ผมจำได้โอ้ เจ้าแมวพวกนี้กับเจ้าแมวเฟตัวนี้นี่ โอ้สิมาตะกรเป็นฆาตกรมึงเลย กูว่าไอ้เชี่ยนี่จะเป็นฆาตกรแน่นอน มันก็จะโมโหเฟมเลย มึงต้องมาอย่าโทษกูใช่ปะใช่แล้วทำไมอ่ะ กูต้องอยากฆ่ามึงเหมือนกันเนี่ย กูจะฆ่ามึงจริงๆไอ้เจ้า ใช่แล้วบอจะ เปิดเปิดเผยตัวนะครับผมมันน่าจะเปิดตัวมันอีกไม่นานครับผม มันน่าจะ เป็นฆาตกรจริงๆแน่นอน มึงคือฆาตกรใช่ไหม ฮะต่อมากูบอกแล้วนะไม่ใช่ เฮียมันสัตว์พวกมันตายพวกมันตายเฮียกูว่าพวกมันตายพวกมันตายตายสัตว์พวกมันตายเฮียพวกมันตาย กูแค่สองตัวนี้ไม่ฆาตกรชัดๆนิสัยก็อย่าเหมือนกันชัดๆกูจะกระโมงมือนะกูอยากจะฆ่ามึงนะสัตว์เอ็นจะล่ากูอยากฆ่ามึงตาย เฮ้ย อยากฆ่ากู มึง เชี่ยมึง อย่าตายหนึ่งวะนี่นะ ฮะเราก็จะฆ่ามันตายแล้วอ่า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  กูเชื่อไอ้ทอมมี่น่าจะเป็นฆาตกรแน่นอน อืม ทำไมจะทำกับกูแบบนี้กูอยากจะฆ่ามึงแล้วอ่ามันก็จะเบื่อตัวมึง ไอ้ฆาตกรไอ้ฆาตกรกูไม่ใช่ฆาตกรสักหน่อย สัตว์นายจะส้ม นายจะท่ม ท่องัดถามมึงเหรอ มันจะส้มงัดฐานมันนะครับผมงัดฐานมันแบะงาจะตัว ถูกแบะง่า เอบอยู่แน่นอน อืม ผมคิดอยากจะฆ่าเจ้าทองกิ้นทอม ในคิวให้ได้นะครับผม เราต้องฆ่ามันให้ได้นะครับผม เราต้องฆ่ามันให้ได้จนกว่าที่มันจะโคงโง่กูยังไม่ได้โคงโง่ที่ไหนแต่กูไม่ใช่ฆาตกร เราต้องฆ่า กูมึงอย่าตายจะไม่ได้โอ้โอ้ อ่ะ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 ในที่สุดทันตัวฆ่าเจ้าโทกินทอมหนึ่งเขียวได้แล้วเย่เย่ บอลจะได้อยู่ในอวตารที่คุณซาตานเอามันมาอยู่ในอวตารเลย ตายเลย จะให้ตาข้างคอ เย่ในที่สุดมันต้องไปจะอยู่ที่ โลกของเราแล้ว
อาบน้ำไปแล้ว
IShowSpeed นะ ว่าในตัวตอร์ปิโด ถ้าแก้แค้นกันนายแล้วเพื่อฆ่าทอกกินทอม
นี่ไม่อาบน้ำไม่นอนนอกบ้านเลยนะ
ทอกกินทอมไม่ใช่ฆาตกร
รู้ไหม รู้หรือเปล่า นี่ไม่อาบน้ำนอนนอกบ้านเลยนะ
ติงติง
ทั้งวันแล้ว โอเคไหม อ้าว โอเคไหมนี่
โอเคครับ
ถ้าวันนี้ไม่อาบน้ำไปนอนนอกบ้านเลยนะ อาบไหมนี่
ทำไมถึงเจ้าทอกกี้ทอมไม่
อ้าวพ่อถามอ่ะอาบไหมนี่
เออ ก็จะอ่านเนี่ยแป๊บเดียวครับ
จริงๆนะ
ถ้าจะ
สัญญา
ทอมอะไรไง
โอเคนะ
เจ้าทอกกี้ทอม มันไม่ใช่ฆาตกรหรอก ฮะ ก็แต่ทั้งรู้ก็ถามมันก็มาฆาตกรจริงๆมันต้องแข่งได้มุดปาตามภาษาของมันแหละ ทำไมถึงมันไม่ใช่ฆาตกรล่ะ
ไม่ด่า ไม่เอาไม่ด่า
มันไม่ใช่ฆาตกรตัวที่ว่ามันได้มุกของมันอยู่ ฮะแล้วในตรงคนนี้คือฆาตกรเหรอ
ไม่อาบพ่อก็หอม พ่อมา
ไม่ใช่ฆาตกรไม่ใช่แต่หนัง ฉันไปบอกคนอื่นมาเลยว่าเปิดตัวเลยก็ กินเป็นเพื่อนรักของฉัน มันโอเค อะไรนะ ง่ายๆฮะ อืม
โดนหนึ่งนะ
ฆ่าตัวตาย
บีบสิวแม่งเลย
จริงจริง
เยี่ยมมาก อืม
อย่ากลัวที่จะลองเปลี่ยนสีผม Garnier Color Natural สีแดงราสเบอร์รี่ ช็อปไอเทมฮอตรับซัมเมอร์กับ Lazada สี่สี่ ดีลเด็ดวันเลขบ้าน
เย้ เรือตรงนั้นตัวเทก็จะขายให้ไอโชสปีดเว้ย What the fuck ที่นี่มันอยู่ที่ที่นี่ท่านอยู่ที่ไหนจังอะ โอ้โอ้แบงเหรอ โอ้โอ้ โอ้ยจะไปจะไปย้อนไอ้ทั้งไอ้ก็เกิด อ่ะ What the fuck นี่สิเป็นเพื่อนรักของฉันหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงต้องกลับมาฆ่าฉันเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ถวยตันเนี่ยจะจะต้องกินทม จะบอกเนี่ยก็ทำเป็นกูประกาศคนนายไปแล้วผัด ถ้าไปกูประกาศประประกาศผ่านตายคนนายมา มันต้องเป็นแค่ ในฆ่าตัวตายเฉยๆ ต่อจะไปเออแก ไม่ยอยจะตัวตัน ทำไปเพื่อนายนะเพื่อน ตอนเป็นเรื่องรักแกก็ โซสปีตกแกตัวตันตอนตกกินทอมไม่ไม่ไม่ กินเป็นเค้กนายไม่ได้ตายว่าทอม นายตายเว้ย เว้ยนายนี่ นายตายเว้ยนายเพื่อน โอ้ ท่านเป็นตัวละครที่ไม่ดีสำหรับแกนะเหรอ ไอโซสปี เออ เฮ้เฮ้เฮ้ เราจะมาตัวละครเรื่องอะไรนะ เออเออเออ เออเออ มาตอน ว่าจากที่นี่ได้ โอ้โอ้อย่าอย่าเป็นโอ้ โอ้ยจะตีดาตีตีตาจะงงงวยน่ะ ตะเกนี่อยู่ในใต้งานงานเฮ้ยกูต้องโคเจตำรวจ อยู่ในใต้ตอนที่ต้องเป็นมันจะฆ่าท่านอีกไม่นาน ตะโคเจตำรวจหรือไม่ ตะโคตัวแล้ว ตังวัวตัวบงด้วยปนตัวเจ้าข้ากระโกนเป็นจะฆ่าผม ฮะอะไรนะ ข้ากระโกนเป็นเพื่อน เพื่อนตังวัว เอ้ยทำไมไทยเพื่อนแกจะหน่อยจะต่อไอโซสปีด ไหนเออคุณตังวัวตัวบงด้วยคุณตังวัว <laughs> คุณตังวัว เอ้ย มันต้องเป็นเมียอะไรที่จะเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นนะเมื่อเจ้า เป็นผีปีศาจมันจะฆ่าทั้ง อ๋อ แล้วทำไมแล้วทำไมเจ้าเสื้อมุกเจ้าเจ้าของแก เฮ้ยตัวเรือที่ไหนเสื้อท่านเจ้าตำรวจ เออเจ้าเป็นนี่มันต้องฆ่าท่านไม่นานแล้ว เฮ้ย ตะโคเตตำรวจจับเตตายแล้ว เจ็ดตัวเจ็ดตัวอยู่ในคุก ไอ้ใต้นะ ไหนเจ็ดตำรวจจับทางเหรอแก จะจะเจ็ดตำรวจจับแกต้องเป็น เข้ามาดิเจ้าเป็น แกไม่ใช่เพื่อนท่าน นี่ก็ตาย โอ้ที่ตำรวจนี่จะมาช่วยแกแล้ว บัดโถเอ้ย โอ้ กูไม่ได้กระเสือกเบยจริงๆ เจ้าเป็นนี่จะกล้ากันท่านไปได้ยังไง โดยผมไม่ใช่เพื่อนท่านนี่ จะทำจะจำอะไรได้ไอ้หมด อืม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  อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม จะเป็น แกตัวตัวจังหวะจับได้แล้ว อืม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  อืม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  อืม โอ้ยโอ้ย อย่าจะเป็นยา ตัวนี้จับแกได้ เออแกโยนมาเลย เฮ้ย มาท่าทีโพบมันนั่นออกไป เออ อืม อืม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  อืมอืมอืม ไม่น่านะ พะโถเอ้ยเจ้าตัวนี้ออกจากแกได้ เออ แกแล้วจะเป็นโอ้ ไปทำให้สัตว์ เยสใส่แต่ไม่ทันมาเรียกแก โอ้โอ้โอ้ เออ กูตายไว้สัตว์ เฮียจะเป็นนี่โคกับร่างเดิมไหมนะเนี่ย อืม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  อืม โอ้พ่อมันก็จะเป็น อืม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  อืมอืม เป็นไม่มีทางรอดแล้ว เราจะมีตำรวจ ตำรวจต้องมีตำรวจเลย ตำรวจแกจะมาไม่ช้า แกดีตัวอยู่ป้าใหม่ของแกได้นะ แต่คือคุดเนี่ย คุดเออ เออ จะเป็นนี่หายไปไหน อืม ที่น่าจะเป็นเกมเป็นรูปพันน่ากลัวก็จะเป็นดีนะ จะเป็น อืมอืม อืมเออ จะเป็นแกอยู่ไหน เออ เฮ้ยเออตำรวจจะมาไม่นานแล้ว เฮ้ย อืม ตัวก้มตาก้มตา โอ้ย เอาเจ้าตัวจะจะไปไหนได้ ก็ข้าจะเป็น ใส่โคดังเรือนะคะ เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะเป็นไป
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย
จะเป็น
และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้
เป็นจะเป็น
ทุกความ
เป็นเกตตายด้วยน้ำมือตำรวจกับท่าน โอ้ เฮ้ยอาทานต้องตายด้วยน้ำมือตำรวจกับแกเนี่ยนะ ง่ายที่สุดโง่ที่จะเป็นมา
แล้วก็ยังไม่อาบน้ำ ฮะ
จะเป็น มันก็จะมาแล้ว แกอยู่ทางงานนี้ดีนะ โอ้ไปจากที่นี่ได้ ต้องโรยตวน อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ย จะเป็นมาแล้ว เฮ้ โอ้ ไอ้นั่นเป็นเออ อะไรตาของแกยังไม่เหลือมากเลยอ่ะ เย้กูจะบอกว่านายต้องออกไอ้ตายนะ ไม่ทันในตาเดินน่ะตอนที่เจ้าตัวข้ากกอตัวนั้นขาไปนะเจ้าตาทำตามแผนของท่านนะเพื่อน เออบายบาย เย้ ก็จะนี่ได้ โดยด่วนด่วน มาเลยจะเป็น แกต้องมาสู้กับท่าน ฉันจะฆ่าแก จะเป็น แกไม่ได้เบื่อของท่านเนี่ยโอ้แต่หน้าตาแกน่ากลัวมาก ไม่น่าสงสารเหมือนกับตัวเง่เลย แกทำไมจะมาโยโซซากันดี งาสุคนทั้ง ตัวเกมันเหี้ย เฮ้ย ทำงานมันต้องตายในโซสปีด ไอโซสปีดว่ะมันเนี่ยเป็นเหี้ย เป็นสังเร็ว ฉันไม่จะปล่อยแกแน่ ผ่าน เฮ้ย อังกูมาจะเป็นจะฆ่าเจ้าทอม เนี่ยแคท เจ้าแมวกับเจ้าแมวนะต้องฆ่ากันแน่นอน สงสัย เออ แล้วกูจะค้น แกไรสู้กับมันได้ กูตังอ่ะค้อน คุณจะตกกลับไปว่าคุณต้องเอาคอนี้ไปฆ่าเปง ไปฆ่าเปงเหรอ เฮ้ ตายนะ มาสู้กันดิ จะเป็น แค่แค่จะมาต่อสู้ทางรวยพางรอสิบปีกับฉันนังเหรอ หลายปีดิ มาดิสัตว์อุ้ย เออ เออ ขอใจมากนะที่นายเอาตัวโง่จากมันไปที่ส่งบริสารได้โง่ยแม่งเราสวยดีนะ ครัวเรามาทำไมถ้าให้คุณมาจอยเนี่ยคุณต้องไม่ยอมมาจอยนาทีถ้าพวกงกโกโกมันซาเนี่ย น้อยเจ้าผีเป็นน่าจะตายเบตีสมบัติสางเลย ขอใจมากเลยนะพี่ที่ผมตอบกับแม่ต้องเป็นนะมันต้องไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ของล่างมันต้องตายเบดี ปีสองพันยี่สิบสาม ปีเดียวกันของสองพันยี่สิบสี่เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้โมจบ เป็น ตายไปในโง่สองเนี่ยเอาเย่เย่เย่ตายซะมึง เออยีศพมึงด้วยพามันไปอยู่ในห้องรถ เป็นในมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยในที่สุดก็ตายได้ทีก็เป็น เฮ้ยเหี้ย เออเหี้ยพวกมันตาย